สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะชาโก้อีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง skin Pony อีกแล้วนะฮะสำหรับเกม Left โฟร์ Dead สอง นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็มาเปิด Steam อ่ะ Steam เดี๋ยวนะกาบาดออกก่อน มันลก อ่า โอเค แล้วก็มาที่คลังก่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่คือนี่ Left โฟร์ Dead เห็นไหมฮะ สังเกตพื้นหลังฮะ มันจะเป็นรูป Rainbow Dash กับ Twilight Sparkle นี่ก็คือ skin ในเกมนะฮะ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ ถ้าเกิดอยากได้ก็คือมาเข้านี่ชุมชน แล้วก็เข้าไอเวิร์กช็อปนะฮะ อ่า รอแป๊บหนึ่งหน้าตรงนี้ก็กรอกคำว่าชื่อเกมมาฮะ กรอกชื่อเกมไปเลย Left โฟร์ Dead นะ มันขึ้นมาคลิก อ่า แล้วก็กดค้นหา โอเคนะฮะ พอมาตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์อีกทีนึงนะฮะ พิมพ์เป็น เอ่อ Pony นะ แล้วก็กดค้นหา เสร็จแล้วเราก็จะเจอนะฮะ skin พวกนี้นะฮะ อ่า เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ Pinkie Pie อย่างนี้ Luna Sniper อ่า เนี่ย พวกนี้นะ ในที่นี้ผมขอเลือก Sniper แล้วกัน เพราะผมยังไม่มี skin นี้นะฮะ นะ โอเค อ่า อย่างแรก ถ้าเกิดอยากได้นะฮะ ต้องกดสมัครรับข้อมูลตรงนี้นะฮะ กดไปฟึบ อ่า กดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่า แสดงว่า skin มันอยู่ในเกมแล้วนะฮะ เรียบร้อย ก็คือว่าเราสามารถเข้าไปในเกมเพื่อที่จะทดสอบดู skin ได้เลยนะฮะ นะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จแล้ว หลังจากที่กดไอ้นี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็รอไอ้ตรงนี้โหลดให้เสร็จนะฮะ อ่า โหลดเสร็จแล้ว เราก็ออก ออกตรงหน้านี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปเข้าเกมกันได้เลยนะฮะครับผม <coughs> โอเคนะฮะ เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้จะเห็นว่า add on อะไรเนี่ย ตรงนี้ฮะ มันกำลังโหลดอยู่ โอเค มันโหลดเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เข้าไปดูได้เลยว่า นี่ฮะ นี่คือ skin ทั้งหมดที่ผมโหลดมานะฮะ นี่ฮะ อาวุธทุกอย่างที่ผมโหลดมานะฮะ นี่ฮะ sniper ที่เพิ่งจะโหลดไปเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเค อยากจะรู้ว่า skin มันใช้ได้ไหมก็มาเข้าเกมกันเลยนะ หาห้องแป๊บ อ่า นี่แหละ Dead Center เข้าไป เราก็เข้ามาในห้องแล้วนะฮะ โอ้โห ได้เป็นพิงกี้พายซะด้วยนะ ดูปืนซะก่อน โอ้โห นี่คือ sniper ที่เราโหลดไปเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเค นี่ sniper ของทวายไลท์แต่พิงกี้พายเป็นคนใช้ โอ้โห นี่ก็เป็นปืนเอ่อ เอ็ม สิบหก ของลูน่า แล้วก็ลูกซองของ ดี เจ โพน ดี เจ โพนสามใช่ป่าวะ เออ เรียกว่าไวนอนแล้วกันนะฮะ โอเคระเบิดนี่อะไรมากมายนะ อ่ะวางกล่องแป๊บ เอ้ย วางดิ เออ ปึ๊บ เก็บลูก อ่า นี่ก็กล่องยานะฮะ จากสีแดงก็กลายเป็นสีเหลืองฮะ ของ f l u t t e r นะฮะ โอเคนะฮะ นี่คืออะไร เอาผีมาจนได้นะฮะ อ่า วันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ